ครับ ตัวใหญ่กว่าเรืออีกนะเนี่ย หน้าพิกัดหน้าหาดตะแหวนครับ มาเลี้ยงไว้ โลนึงได้ โคตรใหญ่อะ ใหญ่จัดจัด กัดครับหน้าหาดตะแหวนครับหน้าสงสารนะครับ อย่างนี้พวกกรมประมงอะไรเขาต้องมาดูกันบ้างนะ ตรงเลย ลืมให้อาหารเด็กเมื่อวาน ตัวไม่ใช่น้อยๆเนี่ยเรือผมยี่สิบเจ็ดฟุตอะ ยาวกว่า กระดูกโผล่เลยตรงคีบตรงนี้มันนะ น้องมายังไง คะ เออมองเห็นนะ เออ อย่างนี้เราแขวงเบอร์อะไรวะพี่โทษนะพี่แหม่มแขวงอะเราจะโทรหาแขวงเราโทรเบอร์ไหนนะให้เขามาดูอะ พี่แหม่มส่งมายังวะ ตัวใหญ่ยังครับใช่จะดูก่อนนะพี่ ไม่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 จะว่าเชือกก็เหมือนนะจะว่าเป็นแบบเนื้อเยื่อมันก็ยาวเกินอะ เนี่ยองค์หางอะ เฮ้ยไม่ใช่เชือกว่ะพี่เป็นเนื้อเยื่อเนี่ยแหละเนื้อเยื่อของปลาปลาวาฬเนี่ยแหละ เออ เนี่ยมันมันก็ยาวอยู่นะเนี่ยเห็นนะ ครับตรงกลางเหมือนท้องแตกอะครับ มัน มันน่าจะมีพวกแก๊สเยอะ
เบื้องต้นนี้เราไปทำอะไรบ้างครับ
จากวันนี้ได้รับแจ้งนะครับจากเครือข่ายว่าได้พบซากปลาวาฬบรูด้านะครับที่บริเวณเกาะล้านนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ต้องได้ ค้นหาซากนะครับซึ่งอาจจะโดนคลื่นลมซัดไปเนี่ยแผนแผนแผนวันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวเราจะต้องลงเรือไปนะครับเราไปตรวจสอบในส่วนของซากว่ามีอยู่บริเวณไหนนะครับหลังจากนั้นพอได้ได้พบซากแล้วเนี่ยเราก็จะเอาซากของวาฬบรูด้าเนี่ยขึ้นบริเวณฝั่งที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็จะให้ทางสัตวแพทย์ของกรมทรัพยากรทางฝั่งเนี่ยทำการผ่าพิสูจน์ว่าสาเหตุของการตายเป็นยังไงนะครับ
แล้วเบื้องต้นหลังจากผ่าพิสูจน์เสร็จนี้แล้วเราทำไงกับซากต่อครับ
เนื่องจากว่าซากมันมีลักษณะที่ค่อนข้างจะเน่านะครับเน่าเน่าเน่ามากนะครับแล้วก็จึงให้ทางสัตวแพทย์เองเนี่ยได้ปรึกษาทางสัตวแพทย์เนี่ยก็ว่าจะมีการ พอเราเก็บ ดี เอ็น เอ เก็บข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยอาจจะเอาซากนั้นฝังบริเวณทรายบริเวณที่เกาะล้านนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอ มีการย่อยสลายแล้วก็จะเอาซากของวาฬกระดูกของวาฬเนี่ยจะเอากลับไปในการพิพิธภัณฑ์หรือว่าไปดูแลต่อไปครับ
แล้วปลาวาฬนี่มีอายุมันกี่กี่เดือน
ตอนนี้นะครับจากการดูจากภาพนะครับคาดว่าจะเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะครับตัวเต็มวัยแล้ว ก็จะประมาณสัก ห้าหก ปีนะครับห้าหกปีได้ครับ
ความยาวประมาณเบื้องต้นเท่าไหร่
ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับจากภาพ